Bounce. Bounce. Bounce.
I got a bottle of
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Manchester United Story คริสเตียน อีริกเซนปิดดีลแล้วทำไมข่าวเงียบหาย หลายคนสงสัยนะครับ คริสเตียน อีริกเซนมาถึงแคริงตันเทรนนิ่งกราวด์แล้วนะครับ เพื่อทดสอบการแพทย์ส่วนแรกก่อนการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะผู้เล่นใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อาจใช้เวลาในการตรวจร่างกายพอสมควร เนื่องจากการรักษาของคริสเตียน อีริกเซนนั้นซับซ้อนอย่างเห็นได้ชัด จากข้อเท็จจริงที่ว่าเขาได้รับการติดตั้งเครื่องกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบฝัง โรคหัวใจจะต้องทำการตรวจสอบหัวใจอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนเพื่อความมั่นใจ คริสเตียน อีริกเซนตั้งค่าเหนื่อยของเขาอยู่ที่ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ พร้อมโบนัสอื่นๆ นอกเหนือจากนั้น กองกลางชาวเดนมาร์กรายนี้จะถูกประกาศอย่างเป็นทางการโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกไม่เกิน 48 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ อย่างแน่นอนอาจจะเปิดตัวพร้อมกับลิซันโด มาร์ติเนสก็ได้นะครับ อาจจะชูเสื้อพร้อมกัน 2 คนเลยและหากทุกอย่างเสร็จสิ้นคริสเตียน อีริกเซนจะเข้าร่วมทีมของเอริก เทนฮากในออสเตรเลียปลายสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน งานนี้แฟนผีเตรียมเฮกันได้เลยนะครับ กับชายหัวใจเหล็กคนนี้
Since high school. I look shorty right in her brown eyes. She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the crowd hype. I turn the